สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้กับพ่อกับพานเตยหากินเลาะทุ่งครับผม
เต้ยครับ
วันนี้พามาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ วันนี้พามาหยังครับพานเตย
เอาดักพวกครับ
พามาดักหนูครับวันนี้ครับ วิธี หากินแบบชาวอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ หากินเลาะทุ่งครับผม พาพานเตยมาดักหนูครับวันนี้ หยุดงานมือหนึงครับ ช่วงนี้
แล้ว
มันหนาวครับก็เลยหาว่าสิหาหนูไปย่างเนาะครับ สิได้หรือว่าได้ครับเลยครับ ฝากติดตามผลงานของเขาในเด้อครับเด้อ เดี๋ยววูห้อยห้อยกัดหญ้าไหมได้ตกนี่ นี่ไหมกัดหญ้าเมื่อคืนนี่
แบกกุ้งมาใส่มา
เขียวๆนี่อะไรเป็นทางบ่วะ
แบกกุ้งมาใส่
มีทางบ่
ทางวะ นี่ห้อย
นี่ทางมันไม่ตกนี่แม่แลนแปลนหมดเลยแม่นี่แม่
ไหน
นี่
ใช่ปะ
แต่ลงมานี่นี่เห็นบ่นี่
เอา ไป
ใส่ว่าเดี๋ยวถือกล้องให้อยู่จังหน่อย ห้อยกัดหญ้าเขียวๆเห็นบ่นั่น
เอ๊ะ
แต่ลงมานั่นล่ะเห็นบ่ เห็นบ่
เฉียบเลยบ่ดิ
ได้ ครับพาเตย โชว์ผลงานเองเลยครับคุณ ให้พานเตยโชว์ผลงานนะครับ
หน่อย
ลูกมันหลายตัวอยู่เลยลูกมัน ให้มันกัดหญ้า เดี๋ยวมันแลนมานี่ตัวนี้ นี่มันแลนมานี่นี่ นี่ปองนี่มันแลนมานี่นี่ แลนเป็นปองเลยนี่นี่ตกตกทางมันตกนี่ นี่มาเบิ่งก่อนนี่เห็นไหม แลนมาปองนี่เห็นบ่นี่ปองมันแลนนี่ อืมแลนไหม ลูกวันนี้นี่เห็นบ่นี่นี่ใส่ตรงนี้ก็ได้นี่บ่งแคบมันนี่ เออ
ใช่อีกก็ดักไว้ใส่ตัว
เออ ครับผ่านเตยเห็นทางนู้นแล้วครับ อู้แปดแปดเตื่นแล้ววันนี้ไหมวันนี้ไหม นี่ไหมที่เด็ดเลยเดี๋ยวนี้
เอาไว้บ่
แถวแนวสิลืม ครับผ่านเตย ทำการใส่เองเลยครับวันนี้บ่วงไม้ครับมาฉลองบ่วงไม้ว่าสิมาหรือบ่มาครับ ดักดักนี่ฮะ ดัก
อุ้ยต้องคุณเนี่ยมีอีกเนี่ย
เออใส่ออกมาได้หลายโหลดบ่วงเท่าไรอยู่ดอก นี่ครับทางนู้นพี่น้อง ใส่บางทางหนูนี่ แดนเป็นคลองเลยนี่ บรรยากาศลมหนาวๆนะครับ วันนี้หยุดงานนะครับบริขายติมกันครับ ไปพาพี่พาน้องมา ดักหนูครับผม วิถีชีวิตของคนอีสานครับ กูแลนเป็นคลองดีตอนนี้ไหม ใส่ใส่อีกวะจากหลังวะ เอานี่วะนี่ แปลนเตอเลยนี่ เออหนูหน่อยลูกมัน เล่นมาขึ้น ครับ หลังจากที่เราห่างหายไปโดนนะครับที่บ่ค่อยได้ลงคลิปก็ เพราะว่าบ่บ่มีเวลานะครับค้าขายของนะครับ อยากขายของ บ่มีเวลา ได้ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ วันนี้ก็มีเวลาแน่มาครับวันนี้วันหยุดครับ ถึงอากาศมันหนาวครับก็เลยหยุด แล้วก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube ของเราด้วยครับเด้อ ช่องหากินเลาะทุ่ง Channel ด้วยครับ มาลุ้นนำกันเบิ่งมื้ออื่นว่าสิหมานหรือบ่หมาน เสียได้บ่
เครื่องนี้เหรอ
มีมันแล่นขึ้นไปสู่ที่แล้ว นี่มันแล่นขึ้นมาจัง โอ้มันอยู่เทิงบ่วะ โอ้มันอยู่ใต้นั้นบ่ฮะ
ไป มันไป
อย่าไปทางพุ่นละ ก็ต้องใส่ใหญ่ไปเลยแล้วหนูมัน อู้ใส่ใหญ่มันแล่นรอดได้เด้นี่
ไปได้
มันรอดได้หนูมันตัวบ่ใหญ่ปานนั้นดอก
เนี่ยโห
เออ
นี่ นี่เอาถุงมาใส่กัน
ก็ต้องใส่ใหญ่ปานใดดอก มันบ่ใหญ่ปานใดเด้อหนู มันแล่นลงมานี่ตัวนี้แปดเตือนนี่มันแล่นลงมานี่ตัวนี้ ทางไปเตือนดีนี่ ครับลงผ่านเตยใส่ทั้งหมดครับ ตื่นน้ำกันครับอู้นี่เด้มันกลัวไม่ตก
เออ เออแต่ ดูไหม
ใส่ ไปทางมัน เออนี่
ไม่ครับ
กัดหน้านะ
เออหู
เออนี่คุยกันตัวนี้ หูกันตัวนี้
หูหูเลย ต้องกัดลง เออ
กัดหน้ามาขึ้นเลยเนาะ ใหม่เลยครับนี่ครับหูมันครับพี่น้อง พี่น้องนี่หูมัน
ทางมันเป็นตัว
นี่หูมันครับนี่ เห็นไหมครับนี่ หูหนูครับดิ ผ่านเตยของเราครับ ต้องเฮ็ดใหญ่ปานใดดอก พอดีๆ ผ่านเตยสิใส่ให้เบิ่งแล้วครับวิธีการใส่ครับผม ไปตามทางมันครับ
อ่า
นี่ครับใส่ตามทางกันเลยครับ ครับสามารถลุ้นน้ำกันนะครับว่าสิมาหรือประมาณครับผม
ต่อมเขาใส่ ต่อมคนทำมาหากิน บาปหนูร้ายแล้ว ไม่บอกว่าอือหูเลย อือ อือ อือหูเลย อือ
หนูควรมันใหญ่ลงมานี่ว่าวะ
ครับ
อ่า
เอากระดิ่ง
เอ้ย เป็นดีวะ
มีทางเลยวะ
ฮะ
มีครับ นี่
ครับเดี๋ยวสีซอยกันใส่เนาะครับ ถ้าจังใดก็อย่าลืมติดตามพวกเขาในเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาให้มาเบิ่งผลงานยามเช้าครับว่าสิมาหรือประมาณ ช่วงนี้สิซอยผ่านเตยใส่บ่วงก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับก็สวัสดี
สวัสดีครับ
พบกับพานเตยครับพานเตาอีกคือเก่าครับผมช่วงนี้พามา
ยามบ่วงครับ
ยามบ่วงเนาะครับเนาะอากาศหนาวๆเดี๋ยวว่าสิหาหนูไป ขัวฮ้อนๆสิพอได้บ่ครับมาลุ้นน้ำกันครับผม พานเตยย่างออกหนาแล้วครับ ว่าสิพอได้ ออมเด็กขัวบ่ครับ มาลุ้นน้ำกันครับหลังจากที่เรามาใส่บ่วงไว้แต่เว้นแล้วนะครับเนาะ ประมาณสามสิบกว่าลังนะครับ มีกืดมีกาดในบ่ผ่านเตย
ครับผม เขียด
ฮะ
เขียด
นี่คำหนึ่งยินนี่ตัวบ่วง ตำบ่หรอ เดี๋ยวหรอ
บ่ตัดเลย
ท่านเรียนหรอวะ เอ้า เว้นบ่วงอยู่นี่ ทั้งอย่าง เฮ้ย คนนี้โอ้ มันบ่วงใหญ่ผดบ่วะมันหลอดได้บ่วะ มันตัวบ่ใหญ่เด้ลูกมัน เฮ็ดใหญ่เกินมันบ่ถือเลย ไปย่างไปเรื่อย
เลยคำบอก
ใส่ หันตัวเออ นี่เด้ ถ้าออกว่ามันก็สิออกเด้อแค่หนู
ออกแล้ว
เนาะ มืดเลยมันก็ออกเลยเดี๋ยวเนาะ ไปครับหลุนกันต่อครับผม ตามหลังเลยว่ามีอาการ
โอ้ยจัดหงาย
กัดหายมาอยู่เลยเนาะ เขาใส่บ่วงใหญ่เพิ่นบ่
เดี๋ยว
มันแล่นหลอดเลยตอน
เดี๋ยวตำหยาตำนี้
ตอนนั้นกู ใส่อยู่ บาดแต่เห็นบ่ใส่ทั้งหัวแท้ หลอดไปเสือไหมนี่น่าใส่ดักไปสองอัน อีกติดอีกอันหนึ่งเนาะแน่เห็นตัวหน้าตัวตาเนาะแล่นหลอดบ่วงไปเนาะ
ไปดู
เบิ่งเบิ่งทางบน เราจะไปเบิ่งทางพี่ทางเทิง กระบาด กระบาดใส่ทางเทิงครับ ลูกแมว เห็นบ่ เฮ้ย ผมอยู่ใส่วะ เป็นทุกอย่างเลย หาเบิ่งดีๆเบิ่ง ตำอยู่วะ มันใหญ่เด้บ่วง กลัว บ่วงเด้ ก็เราบ่วง ไม่พายากแต่ขั้นบ่วง เฮ้ย คือบ่เห็นบ่วง เขาตก
ดีมั้ง
เลย ไอ้ยะ เป็นแต่ทุ่งยางมาดินี่ เฮ้ย นี่ห้อยหนูมันแลนดินี่ไม่ใหม่เลย
ตำเลยวะ
เห็นบ่วงอีดีนี่
ตำพึ่งเลยวะ
เห็นบ่
ตำพึ่งเลย ตำตัว นั่นนี่ที่ที่ตัวนี้
ติดบ่ นั่นว่าแล้วตัวเอาละครับพี่น้องเอาละครับนี่
เกดำเกดำ
จะด่ามาเพื่อว่าอยู่บ่งใส่อยู่พุ่น จะด่ามาครับโอ้โหโทษใหญ่เลยครับผลงานครับ งานผ่านเตาเห็นแล้วครับ โอ้โจบาใหญ่เลยครับผมโอ้ ผลดำเลยครับผม พี่น้องครับมาแล้วครับแต้มได้ของเขาครับมาแล้วครับปลาแล้วมันแก่ดามใส่อยู่พุ่นไหมพอเห็นมันแก่มาพี่ไหม โอ้แมวเลยตัวนี้
โอ้มันตัดนี่
นี่กูใส่อยู่เทิงมันแก่ดามมาพี่
ครับ
ครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผม
เดี๋ยวเขาใช้ตาก่อยอยู่
กูใส่เลี่ยงกันเลยตัวนี้นี่อันนี้นี่อันหนึ่ง
หอย เดี๋ยวเขาใช้ตาก่อยอยู่ได้บ่เออ
บ่ ตัวมันแกงมันแกงกูมา
เออ
กูอายุมัน หายบ่วงไปใช้กูหาบ่เห็นเห็นแต่ถุงยาง แต้มแดกมาแล้วครับ
มีใช่ไหม
เอ๊ะ ก็ใช้ทางเก่าตัวแม่นบ่นี่ทางมันนี่
ตามเพิ่ม
เดี๋ยวกู
นี่ตัวขาดเลย
แกมาแต่ผลดูว่ามันคือแกมาได้วะ
เท่ใส่บางอย่างเท่
ตามมือกันดิ
เดี๋ยวมันต่ำเพิ่มเลย
บ่ เอาอยู่นี่บ่ได้ใส่ติสัน
นี่แม่นี่แม่มันต่ำไหมแม่
เออ ก็ใส่ใหม่เด้อ
ขาได้บ่
ฮะ
ขาได้บ่
หาอะไรตัวให้จังได๋บ่ขาแนวใส่ก็บ่ได้มา โทนใหญ่เลยครับผมแต้มแรกครับผม มันๆครับผม มาแล้วครับ แล้วผ่านเตาใส่บ่ค่อยพลาดปานใดหรอกครับ
ปลาเลยวะ
ตัวนี้แหละที่มันขาดบ่วงเนาะ
อู้สมเลย
แม่นว่าที่มันที่มันอยู่พุ่นตะกี้ไหม แล้วมันใหญ่มาอยู่ลงมันใหญ่มาอยู่นี่ คิดว่าตัวนี้แหละ เรียบร้อยครับผม ใส่ทางเก่านี่บ่ใส่ทางนี้บ่
ไม่ถือบ่
หนูติ
เออ
เฮ้ยมันแล่น
เล่นอยู่
เป็นได้ยินเสียงห้องเด้อแล่นมาเนาะ
เออ
เออ ใส่ ใส่ใส่ไว้หม้องใดนี่หม้องนี้ตัวนี้
ใส่มันเก้าละ นี่มันใส่มัน นี่คัดมันอยู่ต่ำ
มันคือแล่นทางสองทางเลยนี่สองเทิงตรงตรงแล่นเทิงตรง
กูติดขา เลย
เกือบหลุดติ
มองใจได้ ติดแถว แม่ สวัสดีครับ
เอาเลยเอาเลยครับสวัสดีพี่น้องกวางไกวสุขุทุกคนนะครับแล้วนี่ก็มาพอกันยามเช้าๆนะครับแล้ว พบกับพานเตยกับพานเตาคือเก่าแล้วครับผม นี่พามา ยามบวกหนูครับ หลังจากที่เรามาใส่ไว้แต่เมื่อวานนะครับเนาะ ชมผลงานว่าสิมาหรือว่ามานครับเมื่อคืนเราก็ได้ไปแต้มหนึ่งครับแต้มใหญ่ๆ ผลงานยามเช้าจะมีบ่ครับ ว่าสิพ่อได้ตื่มบ่ หรือจังใดครับ
มีอยู่
ไปบ่วง อยู่อยู่นี่นะมันอยู่พุ่นบ่
มันต่ำ
ลมพัดมันพี่นะ หนูหน่อยมันแหละทางนี้คิดว่า คิดว่าหนูหน่อยเลย อย่ามันมันรอดไหมกูว่า มันใหญ่โพดหนูหน่อยมันแล่น ทางเป็นแปดแบบนี้ ตามบ่ บ่มีหยังตามเลยนะครับยามเช้าเงียบกริบเลยครับ ขึ้นทางไทยไปแต้มหนึ่งแล้วนะครับเนาะ
แม่ไปโอ้โห
เอาแม่ แม่นไปแล้ว ลูกมันติดบ่ ลุ้นน้ำกันครับผม
ต่ำอยู่
ตำอยู่เออตำอยู่ตัวนั้น ลูดอยู่ตัวติดอยู่ ลูกมันคิดว่า
หมดแล้วล่ะ ไหนดูหน่อยครับพี่น้อง
ตำบ่ ได้รุนเลยยามเช้าติดแมนไปแล้ว
มันตับอยู่เลย
มันจะมีตัวเดียวบ่หนู
ตับอยู่เลย
บ่
ห้อยมันกัดยาง เนี่ย
เออ
ห้อยกัดยาง
พันเตยว่ามันต่ำอยู่ครับแต่มันบ่ถือครับ กันนะแต่เอาไปเบิ่งข้างเทิงครับ เป็นรุ่นของพานเตาใส่ไว้ครับผม จะหมานหรือบ่หมานครับ
เพิ่มมา เห็นไหม
มันนี่บ่หา
เพิ่มมา
มันใส่ใหญ่ผลมากกว่า หนูแล้วรอดได้เลยตัวหน่อยเนาะ แก้ไขไหม ตัวนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวเนาะมันขึ้นเนาะมันติดอยู่นี่เนาะ
ตามอีกคือเรา
ตามอีก อย่า
ตามมา
บ่บ่ต่ำ มันติดไปแล้ว นั่นตามมือซื้อมาครับบ่ติดเนาะครับ หนูหน่อย อันนี้เด้ อู้หอยกัดหยาไหมอู้ตำเพิ่งเลยวันนี้ ตำไหม บ่หลุดไหม เมื่อไหร่วะแค่นี้วะ
แล้ว
ไปครับไปลุ้นน้อง
หลุดแล้วละ
ไปลุ้นน้องคุณต่อครับ
หลุดแล้ว
ไปลุ้นน้องคุณต่อครับผม สิหมานหรือบ่หมานครับ ทางคุณไม่ค่อยลุ้นมันได้เลยทางคุณ ครับ เก็บแตงกันเนาะครับทางคุณเขาเก็บแตงกันขัดแตงกันแต่เช้าเลยครับ เก็บแต่เที่ยงคืนมาครับ ผลทางพี่ต่อครับว่าสิมาหรือบ่มาครับผม ตัวหน่อยมันต่ำคิดว่า ในทางมันแรงเลยเนาะนี่เนาะทางเลยเนาะ
เก่า
ทาง ทางเก่าแล้ว ต้นขาดบ่วงอยู่นี่ไปทางไหนวะ ใหญ่อยู่อื่นแล้ววะ
ไอ้เตาได้หนูจากไหนไป
ตรงนั้น
นั้นเรียบร้อยแล้วล่ะตัวนั้นน่ะตัวเมียใช่ไหม
ใช่ ตัวใหญ่
โดนพระเลย
มันตายแล้วใช่ไหมตัวนั้นน่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ต้องหาหก
ห้อยกัดอยู่เลยนี่ไหม
สามอยู่ที่
ตามยังคือปกติตอนนี้ห้อยตำอยู่
เพราะวันนั้นวิ่งข้ามลงไป ไปทางนั้นทิศทางนั้น
อืม
ครับ
ว่านี่คือตัดอยู่
ฮะ ตามบ่ บ่ ไอ้ยา ใส่ไปซ้ำนี่วะ เอานี่ถือถือบนนี่ถือ เดี๋ยวเดี๋ยวผ่าน หาเองวันนี้ ให้ผ่านสิ ทำงานเอง
รุ่นดอก
เฮ้ยจอมฟ้อนตีจอมเสา
อ๋อสายมันติด
ติดแล้วเนาะมันแลนมันเป็นออกห้าสิบเลย
ตอนว่าเห็นขาบลูกไปเลย
ฮะ ตัวนี้ว่าใหญ่อยู่ถึงโลกแล้วเนาะ
ทำบ่ ผ่านบ่
ตำแล้วเพิ่งเลยแล้ว
ฮะ
ตำเพิ่งเลยแล้ว มันแลนอยู่นี่ข้างบน มันแลนอยู่นี่มาเบิ่งก่อน อู้ห้อยจิตตัวนี้ตก
ฮะ
ห้อยกัดนี่ ห้อยติด
เออ
มันลิ้นรุดได้นี่ ห้อยห้อยติดครับผม อู้ห้อยกัดไหม มันหอมเด้เนาะ มาเบิ่งก่อนนี่อู้
เออไง
นี่ห้อยขี่มันเบิ่งก่อนนี่กูใส่ปองนี่แม่นี่แม่ใส่ปองนี่แม่ห้อยขี่มันแม่นี่แม่ หนูอยู่อยู่แล้วมันแล่นมาเป็นถอยเป็นทางไหม โอ้ห้อยกัดครับพี่น้อง ห้อยติดครับมันหลุดเองเลยวะ อ๋อตัวใหญ่นี่เนาะ
แล้วตามบ่
นี่บ่ตำละ โอ้ ติดเองเลยวะ
หลุดครับหลุด ห้อยมันกัดอยู่ครับ
เฮ้ยนี่ติดติดติดตกติดตก
ไหนที่เหรอครับ
เดี๋ยวเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับผม
มันก็กัดเอง
ครับเอาแล้วครับผม ได้แล้วครับ
จับหางไหม เออ
โอ้ครับ
เตาเห็นแล้วครับ
ใส่งามครับใส่งามครับ แต้มที่สองของเราครับผม ใส่ใส่เสีย
อย่าได้เสยคือว่าได้บ่ได้
โอ้ยมันอยู่อยู่เนาะมันกัด โอ้ใส่งามอยู่ครับผม
งามครับพันเตาเห็ดแล้วครับ พันเตาเห็ดสองแต้มแล้วครับขึ้น
ของแท้ครับผม
ขึ้นพันเตาเห็ด เออเฮ็ดคือเนาะพี่
นี่ครับ
พี่เฮ็ดเองเอาไว้ อู้เฮ็ดนี่
โอ้ซ้ำน้ำก็ตายแล้ว
ให้มันตาย
ครับ แต้มที่สองของเราครับผม
ไป
จะดีเนาะอย่าอย่าล่องวะ เอาใครว่าล่อง
อ้วนเนาะ
ล่องกับพันเตาเนาะของแท้เนาะ อืม แวนตัวเดียวกันนี่ว่ารุดรุดตัวนั้นมาบ่นี่ห้อยกัดกัดบ่วง ครับ โลกสวย อย่าว่ากันนะครับเด้อมันเป็นวิธีการหากินครับผม กดลงเหรอเออ
ตัวผู้ครับนี่ครับ
นะครับ ตัวผู้ครับตัวแม่เขาได้ไปแล้ว เรียบร้อยครับตัวนี้แล้วมันแลนเที่ยวอยู่นี่
บ่วงใส่ใส่ดีอยู่บ่วง พอบ่วงใหญ่
มัน
มันขาดไหม
เออ
ได้บ่
ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อครับ
ส่วนเขามัน
หน่อยมันขาด
ขาด
อืม
มันบ่ตายเลยทน
เอาถือเอาเดี๋ยวสียาเอง
หักอยู่
ตัวนี้ใส่บ่ ไว้ใส่มันเป็นรองของมันตัวแหลนแหลน
เอาให้แตกเลยนะครับพันเตาครับ หากินน้ำครับ ดีๆครับการข้อนะครับการเตา การข้อเยอะครับ
นะครับหลุนน้ำกันต่อครับ อู้ตัวนี้ นี่ก็ตำมาตก ตำเสื้อนี่ มันมีหลายตัวอยู่มันแล่นบ่ค่อยเป็นทางไหม ทางเก่าทางใหม่ นี่บ่ตำครับ
ไอ้รุ่นนี้แล้วนี่
ฮะ
รู้เรื่องไงบ่
เออนี่นี่ทางเขาแล่น
ไงเดี๋ยววะเนาะ
ไงเนาะ
เอาบ่
เขาเห็นมันตอนนั้นมันก็ดำๆเนาะ
ฮะ หนูมันโตมันหนูไม่ดอกนี่
เออดูรุ่นเก่าละ บ่ต่ำครับตัวนี้ ไปครับลุ้นน้ำกันต่อครับเหลือ เหลืออีกบ่หลายแล้วครับใกล้สิหมดแล้วล่ะ ขึ้นได้แต้มหนึงแล้วครับน้ำซอกก็ได้แต้มหนึงแล้วตอนนี้ ใส่งามๆเลยครับ ใส่ใหญ่ๆเลยครับผม
ใส่สวยครับพี่น้องใส่สวย
ว่ามีห้อยตามเลยวะ ทั้งพี่ ตัวเดียวกันบ่วะที่ว่ามันกัดบ่วงไหม แต่แม่นตัวเดียวกันอยู่เด้ อย่างไม่พูดละตกเดี๋ยวกูย่างไม่พี่ ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งปานใดเด้อครับเด้อ ทั้งยามบ่วงทั้งถือกล่องนะครับ
ถือข้าวเก่าแล้วครับ
ทำไมมันแล่นอยู่เลยมึง ไอ้บ่วงกูเดี๋ยววะ
อยู่ที่
ตำบ่ มันมีหนูอยู่ แต่มันแล่นทางมันบ่ไม่ปานใด อันนี้ว่าได้ใส่แหวกเบิ่งซื่อ ใส่หัน ฮะ ขาลดลงพอดีนะ นี่นะครับถ้ามาสายกว่านี้หัวขาดเลยเนี่ยเนาะ มันร้องว่าวะ ไปครับ หมดแล้วครับผม เฮ็ดหยังกินเท่านี้ ใบกะเพราจะไปจะไปแล้วบ่นี่ ฮะ หันมีอยู่บ่ใบกะเพรา มันบ่หอมคือจังซี่แม่กะเพราปลาไปนี่แม่ เก็บไปเลยดิ มันเติมรถนะ มีแล้ว ค่อยไปเติมอะไรตัว เก็บกะเพราไปพร้อมแล้วครับ เผาปลาครับนี่ พี่น้อง กะเพราปลาครับ หอมครับ ผัดเผ็ดครับผม ผัดเผ็ดตัวนึงเอาไปเอาไปห่อหมกตัวนึงเนาะ ครับผม เออสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อในผลงานครับ ทัดเตยโชว์ผลงานนะครับ น้ำซอสเด็ดแต้มหนึ่งครับผม แต้มใหญ่ยังมือขึ้นกันเลยแต้มหนึ่งครับใส่บ่วงสามสิบกว่าลังก็ถือว่า มันมันอยู่ครับพ่อได้กินอยู่ครับผม
เป็นหอยไล
หนูมันบ่ค่อยหลายครับผมหนูหายากไปนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ อะไรก็อย่าลืมติดตามพวกเขาในเด้อครับเด้อผ่านเตาผ่านเตย ในช่องหากินเลาะทุ่งชาแนลนะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับหันมานะ สวัสดีครับ